ณ ห้วงกาลอันล้ำลึกใต้มหานที ในดินแดนเร้นลับแห่งนาคพิภพ ได้กำเนิดนาคินีผู้เลอโฉมผู้หนึ่ง พระนางมณฑิรามาราลินนาคินี ทรงกำเนิดจากความรักอันบริสุทธิ์ ระหว่างพระอรุณเทพบุตร เทพแห่งแสงอรุณผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา กับนางนาคีโสภิญญา นาคินีผู้เลอโฉมแห่งเผ่ามณีนาคราช พระนางนั้นงดงามดั่งนางอัปสรา พระวรกายร่างมนุษย์ผิวขาวละเอียดดุจจันทร์เพ็ญ เนตรสีแดงอำพันเจิดจ้าราวกับแสงอรุณ พระเกศาดำขลับยาวสลวย ริมโอษฐ์เอิบอิ่มยิ้มแย้มละมุน ร่างพญานาคนั้นสีขาวประกายทอง เกล็ดระยิบระยับราวกับแสงอรุณสะท้อนกับผิวน้ำ ประดับด้วยดวงแก้วนาคราชสีแดง สัญลักษณ์แห่งสายเลือดอันสูงศักดิ์ พระนางโปรดสัญลักษณ์สีแดง เพราะเป็นสีแห่งอำนาจความกล้าและความรักที่มั่นคง เมื่อพระนางถือกำเนิดขึ้น พระอรุณเทพบุตรได้ถวายพระธิดาองค์นี้ แด่พญาคันตสีเทวานาคราช ผู้เลื่องชื่อด้านอำนาจและปัญญา ให้เป็นธิดาบุญธรรมของพญาคันตสีเทวานาคราช และทรงถ่ายทอดสรรพวิชาอาคม มนตราอันศักดิ์สิทธิ์แก่พระนาง พระนางนั้นมีจิตใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ทรงเคร่งครัดในศีลธรรม ยึดมั่นในความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจ ท่ามกลางความรุ่งเรืองแห่งนาคพิภพ ความสงบกลับต้องสั่นคลอนเมื่อเหล่าราชวงศ์นาคาเห็นว่าการผสานอำนาจระหว่างนครบาดาลทั้งสองจะนำมาซึ่งความมั่นคง พระนางมณฑิรามาลาลินถูกจับให้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายวชิระนาคราช เจ้าชายแห่งนครฉัตรทันตานาค ผู้มีวรกายสง่างาม แต่จิตใจกลับใฝ่ในอำนาจและความรุ่งเรืองของบัลลังก์ เจ้าชายวชิระทรงโปรดการแสวงหาอำนาจ พระองค์นั้นมีสนมนับไม่ถ้วน ประดับวังเพื่อแสดงอิทธิพลของตน พระนางมณฑิรามาราลินแม้จะงดงามเลิศล้ำและทรงคุณธรรม แต่กลับเป็นเพียงหนึ่งในเครื่องหมายแห่งชัยชนะของเจ้าชาย พระนางไม่อาจยอมรับวิถีชีวิตที่ปราศจากคุณธรรมเช่นนั้นได้ ยามค่ำคืนพระนางมักสงบนิ่งในห้องบรรทม ละทิ้งความหรูหราและมัวเมาในอำนาจ เสียงสวดมนต์และการเจริญสมาธิเป็นสิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยงจิตใจของพระนาง ด้วยความงามของพระนางนั้นกลายเป็นเปลวเพลิงแห่งความริษยาในหัวใจของเหล่านางสนม พวกนางหวั่นเกรงว่าพระนางจะครอบครองบัลลังก์แต่เพียงผู้เดียว วันหนึ่ง ในงานเฉลิมฉลองแห่งนครบาดาล เหล่านางสนมผู้มีจิตริษยา ได้วางแผนร้าย ลอบวางยาพิษลงในถ้วยแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่เตรียมถวายแก่พระนาง พระนางมณฑิรามราลิน เมื่อทอดพระเนตรเห็นถ้วยแก้วสีแดงฉาน ก็ทรงหยั่งรู้ทันทีว่ามีพิษร้ายแรงแฝงอยู่ ด้วยพยานที่ละเอียดลึก พระนางรู้ว่าหากพระนางปฏิเสธ ความอิจฉาและความขัดแย้งก็จะทวีความรุนแรงขึ้น แต่หากทรงรับชะตากรรมนี้ ความสงบจะยังคงอยู่ตลอดไป จิตใจอันมั่นคงในศีลธรรม ย่อมไม่หวั่นไหวต่อความตาย ด้วยความสงบเยือกเย็น พระนางทรงยกแก้วถ้วยนี้ขึ้นดื่มจนหมดสิ้น ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว พระนางไม่แสดงความเจ็บปวดแต่อย่างใด และก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะดับสิ้น พระนางได้อธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดใหม่ ณ ดินแดนที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองที่สุด ดินแดนซึ่งสัจธรรมและความดีงามเป็นสิ่งสูงสุด เพื่อจะได้สืบสานและปกปักรักษาธรรมะให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน พระนางได้จุติใหม่ในดินแดนที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองที่สุด และดำรงชีวิตด้วยปัญญาและเมตตา ตามที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้แต่กาลก่อน และพระนางนั้นยังคงเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารตราบจนปัจจุบันนี้ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ